พบผู้สืบทอด เด็กหนุ่มคนนั้นคือหลวงพ่อธรรมชโย สมัยที่ยังเป็นนักเรียนโรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยอยู่นั้น ท่านเป็นเด็กหนุ่มที่แปลกไปจากเด็กหนุ่มทั่วไป กล่าวคือท่านมักจะมีคำถามให้กับตัวเองเสมอว่า เราเกิดมาทำไม และอะไรคือเป้าหมายชีวิต อันที่จริง หลวงพ่อท่านมีคำถามนี้อยู่ในใจมาตั้งแต่อายุ 13 ปีแล้ว และแสวงหาคำตอบเรื่อยมา โดยอ่านหนังสือมากมายทุกประเภท กล่าวได้ว่าห้องสมุดนั้นอยู่ที่ใต้เตียงนอนของท่าน เพราะมีหนังสืออยู่เต็มไปหมด แม้ในเวลาต่อมาเมื่อท่านจะมีอายุ 16 ปีแล้วก็ตาม ท่านไม่เคยลดละความพยายามในการค้นหาคำตอบเลย นอกจากนี้ยังหาทางไปปฏิบัติธรรมตามวัดวาอารามที่มีผู้แนะนำว่าดีเพิ่มขึ้นอีก แต่ก็ยังไม่ได้รับคำตอบที่ถูกใจอยู่นั่นเอง ต่อมาเมื่อได้อ่านพบหนังสือชื่อวิปัสสนาบันเทิงสาร ลงเรื่องราวเกี่ยวกับคุณยายและคุณยายทองสุข พร้อมทั้งมีภาพประกอบเป็นภาพคุณยาย คุณยายทองสุข แล้วก็ครูยานี เหนือสิ่งอื่นใดในหนังสือเล่มนั้นได้พูดถึงเรื่องการปัดลูกระเบิดของคุณยาย อันเป็นเรื่องที่จุดประกายขึ้นในใจของหลวงพ่ออย่างยิ่ง หลังจากนั้นท่านจึงเกิดความหวังว่าถ้าคุณยายปัดลูกระเบิดได้ ก็ต้องตอบปัญหาของท่านได้ หลวงพ่อมีความกระตือรือร้นปรารถนาที่จะพบคุณยายนับแต่วันนั้น อย่างไรก็ตาม แม้บ้านท่านจะอยู่ข้างวัดใหม่ศรีสุพรรณ ซึ่งอยู่ฝั่งธนบุรี ใกล้กับตลาดภู ย่านภาษีเจริญ อันเป็นเขตที่ตั้งของวัดปากน้ำก็ตาม แต่ท่านยังไม่มีโอกาสไปวัดปากน้ำอยู่นั่นเอง3 ปีต่อมา เมื่อหลวงพ่ออายุได้ 18 ปีเต็ม ย่างเข้า 19 ปี มีเวลาว่างหลังจากการสอบเข้ามหาวิทยาลัย ประกอบกับความรู้สึกอันแน่วแน่ที่จะไปตามหาคุณยายให้พบ เป็นเหตุผลักดันให้ท่านหาหนทางไปวัดปากน้ำจนได้ และในเวลาเดียวกันก็วาดมโนภาพอันงดงามว่าวัดปากน้ำจะต้องเป็นวัดที่สงบร่มรื่น เย็นสบาย สะอาดสะอ้าน เหมาะสมกับการปฏิบัติธรรมอย่างยิ่ง แต่แล้วมโนภาพของหลวงพ่อก็มีอันต้องพังทลายลงไปอย่างสิ้นเชิง เพราะเมื่อท่านไปถึงวัดปากน้ำ ไม่ว่าจะมองไปในทิศทางใด ก็พบแต่อาคารตึกรามบ้านช่องเต็มไปหมด ยิ่งไปกว่านั้น ยังมากไปด้วยผู้คนที่เดินไปมาขวักไขว่ ราวกับเดินสวนสนาม เมื่อรู้สึกผิดหวังในบรรยากาศของวัดปากน้ำเช่นนี้ หลวงพ่อก็ไม่มีกำลังใจในการตามหาคุณยายอีกต่อไป อย่างไรก็ดี ขณะที่เดินลัดเลาะผ่านอาคารหลังหนึ่ง ท่านแลเห็นคุณยายกำลังนั่งอยู่ตรงหน้าที่ตั้งศพของคุณยายทองสุข คุณยายหันมามองหลวงพ่อ ในขณะเดียวกันที่หลวงพ่อก็มองดูคุณยาย ต่างคนต่างมองกัน แต่หลวงพ่อไม่รู้ว่าคุณยายเป็นใคร จำไม่ได้ว่าเป็นคนคนเดียวกับในหนังสือที่ท่านเคยอ่านหรือไม่ เมื่อผิดหวังจากวันนั้น หลวงพ่อก็ไม่ได้กลับไปที่วัดปากน้ำอีก แต่กลับไปเรียนหนังสือที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ด้วยความตั้งใจอย่างเต็มที่ อย่างไรก็ดี ตลอดเวลาที่ผ่านมานั้น คำถามสองข้อที่ว่า เราเกิดมาทำไม และอะไรคือเป้าหมายชีวิต ก็ไม่เคยลบเลือนไปจากจิตใต้สำนึกของท่านเลยสักครั้ง แต่กลับทวีความกระวนกระวายใคร่รู้คำตอบมากขึ้นไปอีก อย่างไม่มีวันหยุดยั้งได้ ดังนั้นในเดือนตุลาคมพุทธศักราช 2506 ซึ่งเป็นช่วงเวลาปิดภาคการศึกษา ท่านจึงไปตามหาคุณยายที่วัดปากน้ำอีกครั้งหนึ่ง พอไปถึงก็เที่ยวถามใครต่อใครว่ารู้จักคุณแม่อาจารย์ลูกจันทร์ไหม แต่ปรากฏว่าไม่มีใครที่รู้จักแม้แต่คนเดียว มีแต่จะบอกว่าไม่มีคุณแม่อาจารย์ มีแต่ครูจันทร์ ท่านฟังแล้วก็คิดว่าเป็นคนละคนกัน อย่างไรก็ดี ในขณะนั้นมีหลวงตารูปหนึ่งแนะนำท่านให้ไปเรียนธรรมะกับพระอาจารย์วีระคณุตตโม พระภาวนาโกศลเถระองค์ปัจจุบัน ซึ่งนำวิธีการปฏิบัติธรรมของหลวงพ่อวัดปากน้ำมาสอน พระอาจารย์วีระเมตตาให้ท่านนั่งอยู่ตรงลำโพง ซึ่งถ่ายทอดเสียงจากโรงงานทำวิชาออกมา เมื่อฟังเป็นครั้งแรก แม้ไม่เข้าใจ แต่ก็รู้สึกว่าในใจนั้นชุ่มเย็น วันต่อมาท่านก็มานั่งฟังอีก และมานั่งฟังทุกวันเป็นเวลาติดต่อกันประมาณ2 สัปดาห์ อย่างไรก็ตาม หลวงพ่อท่านยังไม่เลิกล้มความตั้งใจอันเด็ดเดี่ยวที่จะไปพบคุณยายให้ได้ ดังนั้นในวันหนึ่ง ท่านจึงตัดสินใจหันไปถามเด็กหนุ่มรุ่นราวคราวเดียวกันที่นั่งอยู่ข้างๆว่า รู้จักคุณแม่อาจารย์ลูกจันทร์ไหม เด็กหนุ่มคนนั้นตอบว่าไม่มี มีแต่ครูจันทร์ เหมือนอย่างที่ท่านเคยได้รับคำตอบมาแล้ว จึงตัดสินใจไปพบครูจันทร์ด้วยหัวใจอันเปี่ยมไปด้วยความหวังว่าอาจจะเป็นคนเดียวกัน คราวนี้หลวงพ่อได้พบกับคุณยายที่หน้าหอไว้ศพหลวงพ่อวัดปากน้ำ ขณะนั้นคุณยายกำลังเดินตัวปลิว ท่านเดินไปยิ้มไป รับไหว้ไปด้วย รอยยิ้มของคุณยายสดใส แม้ว่าลักษณะรูปร่างของท่านจะเป็นคนผอมเกร็ง ดูแล้วไม่น่าเลื่อมใสศรัทธา แต่เหนือสิ่งอื่นใด ดวงตาของคุณยายนั้นมีแววสุขใส บ่งบอกถึงความเมตตาอันเต็มเปี่ยม มีความเด็ดเดี่ยว และสูงส่งด้วยภูมิธรรม ซึ่งมากพอที่จะเป็นแรงบันดาลใจให้หลวงพ่อคิดว่า นี่คือครูบาอาจารย์ของท่าน เป็นผู้เดียวที่สามารถตอบปัญหาของท่านได้ และเป็นที่สุดที่ท่านไม่ต้องไปแสวงหาต่อ เวลานั้นหลวงพ่อตั้งใจจะถามปัญหาสองข้อที่ค้างคาอยู่ในใจให้กระจ่าง แต่เมื่อมาพบคุณยายเข้าจริงๆ กลับถามเรื่องการปัดลูกระเบิด ซึ่งปกติแล้วคุณยายท่านเป็นคนที่เดินไปพูดไป ทักคนไม่ยอมหยุดเดิน ในคราวนั้นท่านจึงได้แต่พูดว่า เดี๋ยวไปธุระก่อน แล้ววันหลังพบกัน เพียงได้ยินที่คุณยายพูดเท่านั้น ก็ยังความปิติเบิกบานให้กับหลวงพ่อสุดที่จะหาใดเปรียบ และปรารถนาให้ถึงวันพรุ่งนี้โดยเร็ว ดังนั้นในเช้าวันถัดมาท่านจึงรีบไปหาคุณยายทันที ที่พักของคุณยายนั้นเป็นบ้านหลังไม่ใหญ่ เป็นบ้านของคุณยายทองสุขเดิม มี3ชั้น ชั้นล่างเป็นใต้ถุนเตี้ยขนาดนั่งได้ แต่ยืดไม่ได้ ปูด้วยแผ่นไม้กระดานเรียงอย่างมีระเบียบ ขัดเป็นมัน ชั้นที่2เป็นที่พักของคุณยายที่ท่านอาศัยนั่ง นอน สอนธรรมะ บูชาข้าวพระ และช่วยเหลือคนที่มาหาท่าน นอกจากนี้ยังมีเสาหัวด้วนอยู่ต้นหนึ่ง ที่เรียกว่าเสาหัวด้วน เพราะเป็นเสาที่ถูกตัดขาด ความยาวไม่ถึงฝ้าเพดาน เป็นเสาต้นเล็กๆ ที่หลวงพ่อชอบไปนั่งพิง ในเวลาปฏิบัติธรรมกับคุณยาย ส่วนชั้นที่3นั้นสูงกว่าชั้นที่2ราว1เมตรเศษ เมื่อหลวงพ่อธรรมชโยไปกราบคุณยายครั้งแรกที่บ้านหลังนั้น คุณยายทักด้วยประโยคที่หลวงพ่อไม่อาจเข้าใจได้ในเวลานั้น คุณน่ะ หลวงพ่อวัดปากน้ำให้ยายไปตามมาเกิดในสมัยสงครามโลก สิ่งที่คุณยายพูดนี้หลวงพ่อธรรมชโยได้ขยายความให้ฟังว่า สรุปง่ายๆว่า คุณคือคนที่ยายตามมา และหลวงพ่อก็เกิดในตอนสงครามโลกเสียด้วย เมื่อไปปฏิบัติธรรมครั้งแรกคุณยายสั่งให้หลวงพ่อนั่งหลับตา และบอกแต่เพียงว่านั่งไปเยอะๆ นั่งไปเรื่อยๆ นั่งไปเยอะๆ ในช่วงเวลานั้น หลวงพ่อธรรมชโยก็รู้สึกแปลกใจตนเองที่วางตนอยู่ในโอวาทของคุณยาย และทำตามทุกสิ่งทุกอย่าง โดยไม่สงสัยสิ่งใดตั้งแต่แรกเริ่ม อีกทั้งไม่ต้องการเหตุผล และไม่ต้องการอะไรทั้งหมด โดยปกติแล้วคุณยายจะไม่ค่อยรับลูกศิษย์ มีแต่ศิษย์ที่ตกค้างและเข้าวัดมาก่อนหน้านี้ ซึ่งเป็นศิษย์ของคุณยายทองสุขผู้เป็นสหธรรมิกกับท่าน ดังนั้นอาจกล่าวได้ว่าคุณยายยอมรับหลวงพ่อธรรมชโยเป็นศิษย์คนแรกของท่าน เมื่อหลวงพ่อธรรมชโยเรียกท่านว่ายาย ก็ดูเหมือนว่าคุณยายจะพึงพอใจในคำนี้ ตั้งแต่วันนั้นท่านจึงถูกเรียกว่า ยายตลอดมา ในระยะนี้คุณยายจะเมตตาหลวงพ่อธรรมชโยเป็นพิเศษ เพราะนอกจากจะสอนวิธีการปฏิบัติธรรมให้เข้าถึงธรรมกายแล้ว ไม่ว่าหลวงพ่อจะถามปัญหาสิ่งใด คุณยายจะตอบหมดทุกเรื่อง ในขณะที่เวลาคนอื่นถาม ท่านจะบอกว่า คุณไม่ต้องพูด นั่งไป ทั้งๆที่เรื่องที่หลวงพ่อสนใจนั้น ดูเหมือนจะเป็นเรื่องไม่สลักสำคัญอะไร อย่างเช่น เรื่องการเคี้ยวหมากของคุณยาย เมื่อหลวงพ่อถามคุณยายด้วยความอยากรู้ว่า เคี้ยวทำไม เคี้ยวแล้วดีอย่างไร หรือไม่ก็อร่อยไหม อร่อยอย่างไร อร่อยทุกคำไหม คุณยายก็จะตอบทุกคำถามด้วยความเมตตาปราณียิ่ง มันเพลินดี คำไหนอร่อยก็อยากเคี้ยวอีก คำไหนไม่อร่อยก็ทิ้งไป อย่างไรก็ดี คำถามเหล่านี้ได้กลายมาเป็นสาเหตุให้คุณยายเลิกเคี้ยวหมากอย่างเด็ดขาดในเวลาต่อมา